Start record Start recording Stop Start re Stop streaming check
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ ก็พบกับผมจันทวรเพื่อนไอทีนะครับ วันนี้วันที่ สิบ นะครับ วันนี้นะครับที่เรากำลัง live broadcast อยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราได้มา live broadcast นะครับ ขออภัยในความไม่ราบรื่นนะครับ เพราะว่าน้องปีโป้นะครับ เขาก็อาจจะทักทายมาบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะครับ วันนี้ก็มีที่ดีมาฝากเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้จะมาพาเพื่อนๆไป Export Shortcut ของ Audacity นะครับ อืมทำไมต้อง Export นะครับ Export ก็คือส่งออกนะครับ ผมเคยนะครับทำสื่อนะครับ การใช้งาน Audacity ไปนะครับ แล้วก็เคยแนะนำวิธีไปสร้าง shortcut นะครับ ในสิ่งที่ Audacity ไม่มีนะครับ เพื่อให้เราสะดวกในการใช้งานนะครับ แต่เราสามารถที่จะส่งนะครับ shortcut นั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเอาไป Import นะครับ เข้ากับ Audacity ของคนที่ไม่มี shortcut ได้ด้วยนะครับ เราอาจจะสร้าง shortcut หลายๆอย่างนะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ Export หรือส่งออกเพื่อนำ shortcut เหล่านั้นนะครับ เอาไปให้เพื่อนที่ยังไม่มี shortcut ตัวนี้ หรือยังไม่ได้สร้าง shortcut เลย เพื่อ Import เข้าใช้งานนะครับ Import เอาไว้ก่อน ส่วนตัวนี้เรามาเรียนรู้กัน Export ดีกว่านะครับ พร้อมแล้วก็ไปกันได้เลยนะครับ ผมใช้ Windows สิบเอ็ด ร่วมกับ เอ็น วี ดี เอ และ พี พี เอ ตาทิพย์นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ผมก็ไปหา Audacity นะครับ โดยการไปยังไงแหละนะครับ เพื่อนๆที่วาง Audacity ไว้ตรงไหนนะครับ ก็ไปหากันนะครับ ส่วนผม
Desktop หนึ่งอะไร Audacity สี่สิบ off สี่สิบสี่
อ่าเจอ Audacity แล้วนะครับอ่าผมก็เข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่
Page Audacity Tab View Table
มาแล้วนะครับ ผมได้สร้าง shortcut ไว้ในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะ Export ออกหรือนำออกหรือส่งออกนะครับ เพื่อเอาไปให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับที่อาจจะยังไม่ได้ไปฟังสื่อนั้น แล้วก็สร้างไม่เป็นนะครับ และอยากจะใช้ shortcut ตัวที่ผมสร้างนะครับ สมมุตินะ ให้เรากด shortcut นะครับคือ Control P นะครับ ไปหา Preference นะครับ กดเลยครับ Control P Poland นะครับ
Preference colon shortcut dialog view by colon key binding grouping view by P radio button check alt P
แล้วก็จะมาถึง shortcut นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า
Category
ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับ ไม่ไม่ได้อยู่ใน shortcut ล่ะ อย่างสมมุติว่าผมกด Home ไป
Audio settings หนึ่ง off
อ่าผมไปอยู่ไปอยู่ตรงนี้นะครับอ่า Escape ออกมา
Audio
สมมุติผมกดกด Control P นะครับ
Preference colon shortcut dialog view by colon
อ่า
Category
แล้วเผอิญว่ามันมาอยู่ใน
Audio settings
Audio Setting หรือที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ที่ไม่ใช่ shortcut นะครับ ให้เรากดตัว S Sierra เลยครับ
Level หนึ่ง Select Program หนึ่ง off หนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่ครับ กดอีก
Level ศูนย์ Shortcut Preview
นี่ครับ ให้เรากดมาจนถึง shortcut นะครับถ้ากดอีกล่ะ
Level หนึ่ง Select Program หนึ่ง
ก็จะย้อนกลับไปที่อื่นนะครับ
Level ศูนย์ Shortcut หนึ่ง off หนึ่ง
นี่ครับ ให้เราเจอ shortcut นะครับ ที่ทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราจะไม่ทิ้งใครนะครับ เอาไว้ข้างหลังนะครับก็สำหรับใครที่ Advanced แล้วก็สามารถที่จะไปครั้งเดียวนะครับ บอกครั้งเดียวจำได้เลยนะครับ แต่คนที่ยังไม่เก่งขนาดนั้นนะครับ พูดง่ายๆอ่ะไม่ต้องพูดอ้อมค้อมนะครับ ก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็ต้องจำเป็นต้องอธิบายนะครับ เมื่อเราเจอคำว่า
Shortcut
shortcut แล้วนะครับ ให้เรา tab ไปเลยครับ หาคำว่า export นะครับ
Key binding search colon edit alt H blank Binding preview file expanded Import button alt I
Import อันนี้ไม่เอาครับ Import ก็คือนำเข้านะครับ แท็บไปอีกทีนึง
Export button alt E
Export นะครับ เมื่อเจอแล้ว Enter ก็ได้ครับ
Export keyboard shortcut account dialog file colon file colon combo box colon edit alt N C Audacity keys dot X M L
อ่าเขาก็จะเป็น .xml นะครับอ่าเป็น shortcut นะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปหาที่เก็บนะครับ
Folder K M O dot C
ส่วนผมจะเก็บไว้ในอ่านี่แหละใน
Header
Music นะครับผมก็อ่าไปหา
K M O
Music ให้เจอแล้วนะครับ ส่วนส่วนเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการอยากจะเก็บ อย่างสมมติว่าผมจะเก็บไว้ที่
Header File colon
ดาวน์โหลดนะครับ ผมอยู่ใน file name แล้วนะครับ ผมก็ Shift Tab มา
Folder with K M O dot C หนึ่ง of สอง
สองที นะครับ ก็จะไปอยู่ใน มุมมองนะครับของโฟลเดอร์ก็ให้ท่าน back ออกไป แล้วก็ไปหาที่เก็บไฟล์ได้เลยนะครับ คล้ายๆเหมือนที่เราเซฟไฟล์อะไรต่างๆนะครับ อ่ะแต่ตรงนี้ผมจะเอาไว้ตรงนี้แหละนะครับ จะไม่ไปไหน ผมก็แท็บไปหาคำว่า
Head file name save as type save but alt S.
save นะครับ หรือกด alternate S ได้เลยครับ นะ กด alternate S Sierra นะครับ ได้เลยนะครับ ผมกด alternate S
Preference colon shortcut dialog view by colon key binding grouping export but alt E.
เรียบร้อยนะครับ ก็กด escape ออกมา
Audacity
แล้วก็ปิด Alt เอฟ โฟร์ ออกไปได้เลยครับ
Desktop order
จากนั้นผมลองไปดูดิว่า โฟลเดอร์ที่ผมเก็บไว้ เขาจะ เอา shortcut มาวางให้ผมไหมนะครับ จะมี shortcut อยู่ในโฟลเดอร์นั้นไหม ผมก็
Admin หนึ่ง box สี่สิบ Admin
ไปดูเลยนะครับ
Icon view dot
เข้า โฟลเดอร์ user ของผมมานะครับ ไปที่ music
Music Icon view K M O E
แล้วก็
I could K M O I could I don't think
กดตัว A ลองดูครับ
Audacity keys dot X M L C off สามสิบสอง
นี่ครับ มีอยู่นี่ครับ
I Audacity keys dot X M L C
Audacity Key นะครับ มีอยู่นี้เป็นไฟล์เอกสารนะครับ เราสามารถที่จะก๊อปใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ หรือส่งผ่านแพลตฟอร์มยังไงก็ได้นะครับ เพื่อให้เพื่อนเราที่ปลายทางได้รับ แล้วก็เอาไป Import นั่นเอง นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ
Desktop
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การที่เราจะ Export ไฟล์นะครับ shortcut ของ Audacity นะครับ เพื่อเอาไปให้เพื่อนนะครับ ยังไงก็ฝาก
Stop.
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องเพื่อนไอทีของเรา นะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ย้ำนะครับสำหรับคนตาดีที่แวบเข้ามานะครับ ดูนะครับ ก็ สื่อนี้นะครับทำ เพื่อคนที่มองไม่เห็นโดยเฉพาะนะครับ ส่วนใครที่มีลูกมีหลานนะครับ ที่เป็นคนพิการมองไม่เห็นนะครับ ก็แนะนำช่องนี้เลยนะครับ จะมีความรู้ดีๆ มาฝากท่านเป็นประจำตลอดนะครับ วันนี้ผม จันถาวรเพื่อนไอทีนะครับ ก็ต้อง ไปแล้วนะครับ เอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้ไม่ขาดมือ สิ่งดีๆจงเป็นของ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ก่อนไปนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีเงินใช้ไม่ขาดมือ แล้วก็ ยังมีบริการ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ให้เพื่อนๆไป ฟัง ย้อนหลังด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Stop stream dialog you will not be able to read no but yes.